สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก คือมีพื้นที่ประมาณ 700 ตารางกิโลเมตร เล็กที่สุดในอาเซียน สิงคโปร์มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย และติดกับช่องแคบมะละกา เมืองหลวงคือเมืองสิงคโปร์ มีประชากรประมาณ 5 ล้านคน มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ โดยประชากรส่วนใหญ่76%เป็นชาวจีน 14%เป็นชาวมาเลย์10%เป็นชาวอินเดียและอื่นๆ ด้านศาสนา ประชากรส่วนใหญ่43%นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฮินดู และไม่นับถือศาสนา สิงคโปร์มีภาษาราชการถึง 4 ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลาง ภาษามาเลย์ และภาษาทมิฬ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติสิงคโปร์มีความหมายดังนี้ แถบสีแดง หมายถึงภราดรภาพ และความเสมอภาคของมนุษย์โดยทั่วหน้า แถบสีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และความดีงามที่แพร่หลายและคงอยู่ตลอดกาล ดาวห้าดวงเรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยม หมายถึงอุดมคติ 5 ประการ ได้แก่ ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม และความเสมอภาค พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น วันชาติตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม ดอกไม้ประจำชาติ คือดอกกล้วยไม้ตระกูลแวนด้า หรือแวนด้ามิสเจลควิม ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งตามผู้ผสมพันธุ์ เป็นดอกไม้ที่รู้จักกันมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์ จากสีม่วงที่โดดเด่น รูปลักษณ์ที่สวยงาม และออกดอกบานตลอดปี สกุลเงินคือดอลลาร์สิงคโปร์ เทียบกับเงินไทย 1 ดอลลาร์สิงคโปร์ เท่ากับประมาณ 25 บาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้า สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า น้ำมันดิบ เคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อาหาร สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจมั่นคง และมีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุดในอาเซียน เพราะประชากรส่วนใหญ่มีการศึกษาที่ดี รายได้หลักของประเทศเกิดจากการค้าขาย สิงคโปร์มีท่าเรือขนส่งสินค้าปลอดภาษี และมีท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนิยมมาถ่ายรูป คือเมอร์ไลออน หรือสิงโตทะเล รูปปั้นที่มีหัวเป็นสิงโต ร่างเป็นปลา ยืนอยู่บนยอดคลื่น ตั้งอยู่บริเวณอ่าวมารีนาหรือมารีนาเบย์ซึ่งก็เป็นสถานที่สำคัญของสิงคโปร์
A few minutes later.
รู้ผมจะไปรู้เหรอ ยังไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแพทย์อยู่นะ
สิงคโปร์ เมืองเล็กพริกขี้หนู เป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีเมืองหลวง แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดว้าว แม้จะเป็นเมืองแห่งสีสันและตึกสูงระฟ้า แต่มีพื้นที่สีเขียวเกินกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้สิงคโปร์เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกสุดชิลจนได้รับการขนานนามเป็นเมืองหลวงด้านการออกแบบของเอเชีย เมอร์ไลออนพาร์ค แลนด์มาร์คอันเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ รูปปั้นเมอร์ไลออนความสูง 8.6 เมตรพ่นน้ำริมอ่าวมารีนาเบย์ ซึ่งถือเป็นกิมมิคของเมืองสิงคโปร์ Garden by the Bay สวนพฤกษศาสตร์แห่งโลกอนาคตขนาดใหญ่ยักษ์ริมอ่าวมารีนาบนเนื้อที่กว่า 250 เอเคอร์ สร้างขึ้นโดยมือมนุษย์ เริ่มตั้งแต่การถมทะเลไปจนถึงการออกแบบโครงสร้างสุดอลังการ